มีโรคหนึ่งโดยเฉพาะสตรีและบุรุษเกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะคะ ก็คือ เลือดแห้ง เลือดร้อน เกิดลมในเลือด อันนี้จะเป็นลมพิษได้ เป็นผื่นคันได้ เลือดแห้ง เลือดร้อน หงุดหงิดโมโหง่าย แล้วก็วนกลับมานอนไม่หลับ ก็คือจากเริ่มต้นจากการที่เรามีพฤติกรรมที่ใช้สายตาเยอะเกินไป นอนน้อยเกินไป ก่อน ตอนแรกเราอาจจะเป็นคนที่นอนหลับดีอยู่ แต่ว่าเริ่มต้นพฤติกรรมไม่ดี มาหลายวันหลายเดือนหลายปี จนพลังงานของเลือดและพลังชีมันตกจริงๆ พอมันตกจริงๆปุ๊บ อาการก็คือ มันจะหงุดหงิดง่ายกว่าเดิมมากๆ โดยไม่มีสาเหตุ สามีอาจจะทัก แบบว่าคนเราอาจจะอยู่กับคนรอบข้างได้ยากขึ้น หรือเราอาจจะไม่ได้อาละวาดออกไป แต่เราจะรู้สึกว่า ไฟมันแน่นอก ไฟมันขึ้นตา ตามันร้อนแล้วจะแบบมันจะปี๊ดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันจะมา ไอ้พวกเนี้ยคือ น้ำหล่อเลือดน้ำเย็นๆในร่างกายอ่ะมันแห้ง